บอก งามเลยนะ
ซ้าย อ๋อเข้าซ้ายเนาะ ไม่เข้าขวา แหวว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  ไปตามทาง ก่อนเข้า เขาพากันมาแวะกินเตียวก่อนเข้า <laughs> มาอ้อมดูเขาใหญ่ค่ะ มันก็ใหญ่จริงๆแหละเนาะ ลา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  ตอนนี้เรากำลังตามหา โบนันซ่าเขาใหญ่
ขนมันจะใส่กันไป ก็จะเอาดื้อถอนหมด ว่าแล้วนะ ที่สูง ที่สูงที่สุดอาจจะเป็นที่ต่ำที่สุด นี่ยังคือขอบงัวเนี่ย ยังหวาน
ยังหวานอยู่สวยจัง วานวันใคร
สงกรานต์อยู่หาสงกรานต์
อ๋อ
บอกว่ามันทราบ
ใช่ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวสวนสัตว์ โบนันซ่า เขาใหญ่ ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทหรอก แต่ก็เป็นความสุขของข้าพเจ้านะ ที่ได้มาเที่ยว มาชมสัตว์ โดยเราจ่ายแล้ว ค่าเข้า เรียบร้อย 150เนี่ย แพงอยู่เนาะ แต่ว่าสู้ตายค่ะ นี่ไง โบนันซ่า เอ็กโซติก เขาใหญ่ เดินเข้าไปเรา
มันจะกัดขึ้นมา
มาแคะ มาแคะ แชท challenge ฮัลโหล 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 baby
มันสิกัดเด้อเขาว่าระวังหมากัด
ว้า ดีเวลฮอสบิท thank you แปะไม้ออก
สู่แมว
เย่กว้าง กว้างกว้าง อิ่มยังลูก อิ่มยังลูก อิ่มยัง อิ่มยังคะ ฮัลโหลหมูแคะ หมูเลย
我认是那就是你。
หมูเลยตัวเล็ก
不能，他说不能。
คนต่างประเทศค่ะ เขาก็มาเที่ยวเหมือนกัน
พอมาจอดรถจอดทางมันบินเป็นสายไฟฟ้าเขา ติดต่องานเรียบร้อยแล้วเขาว่าไปจะกลับบ้านมันบินลงมาเลย
นกแก้ว อิเล็กทัส
มันหูจักความ พอภาษาคน จะกลับแล้วไป บินลงมา
โอ้ย
โอ้ มูลค่าหลายล้านเนี่ย
มาคอเหรอลูก
เอาเปลือกออกไหมโอ้ทำไมน่ารักจัง แล้วมากินทั้งเปลือก
อืม อืม
ทำไมรู้จักความเป็นน้องหนู เอาสัตว์มาทรมานแล้วไง
อืม
ว่าได้คนในคลิปก็ได้
เอาสัตว์มา กินลูกกิน ก็ไม่ปล่อยไปไหนให้เขาอยู่ในกรงเนาะน่าสงสารจัง น่าสงสารจัง กินก็กินทีละนิดทีหน่อย กินทีละเม็ดโอ้น่าสงสารจัง ไปยังบาดเด้อมากินน้ำเม็ดน้ำทานแต่วันน้ำนกเด้อ
<laughs>
ดูที่หน้า
สิงโตค่ะ กรงนี้เป็นกรงสิงโต นอนเอเต้ นอนเอเต้ กรงสิงโตนะคะ แต่จะว่าไปแล้วเนาะ เงียบเหงาจังเลย สงสารสัตว์ ดูแล้วก็สงสารเขา ตรงนี้ นกค่ะสวนนก แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นกรงสิงโตนะคะ มาชมด้านใน กรงซุ้มนก อ๋อ ไปได้ไปได้มามา เออเข้ามา เป็นบ้าน อืม นก กระยางใช่ไหม อ๋อ นกฟลามิงโก้อ๋อ อันนี้คือนกอะไรอ่ะเล็กๆเนี่ย อ๋อ
นี่ตัวนี้มันอาจจะชอบตัวนี้
นี่คือนกฟลามิงโก้เหรอ
ไม่ชอบอะไรไม่ชอบหรอ
อืม จ้ะ
ถ่ายรูปแล้ว
อยากเข้าทำไมเดินไปเดินมาล่ะเธอ หิวเหรอ ครับ เบื่อไหมลูก สิงโตนะนี่ อันนี้คืออะไร เธอคือใคร แรกๆนี่ เธอคือใคร เสือน้อยหรือแมว <laughs> แมวเหรอจ๊ะแมวแมว แมว แมวแมว
ต้องเรียกหากันแล้วนั่น
แมว
จ้า
แมว หาแมว
ก็ลองหากัน
แมวแมว อะไรลูก เสือ หมา หรือแมว แมวแมว แมว แมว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  แมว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  ว้าว ถ้าโตขึ้นมันจะน่ารักแบบนี้ไหมนี่ เออ ไปดีกว่า ฮัลโหล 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 ผมคืออะไรครับ ผมคืออะไรครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ดูสิ ฮัลโหล อาร์ตอาม กินอะไรอ่ะลูก กินอะไร กินอะไรครับ กินอะไรครับ อร่อยไหมลูก น่ารักจัง เมียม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  อายุเยอะแล้วใช่ไหมนี่ อายุเยอะเรื่องครับ <laughs> เรียกโนขนาด